หน้ากาก กันมลภาวะนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่า จะบอกหน้ากากกันแก๊สก็ไม่ใช่ เพราะว่าแก๊สมันก็จะต้องมีวิธีซีลป้องกันทั้งตาทั้งใบหน้าทั้งหูอะไรเงี้ย แบบ full face แบบ half face แล้วแบบ compact ตัวนี้เป็นแบบ compact นะครับ ใช้กันพวกฝุ่นละอองนะครับ ขึ้นอยู่กับแคสเซ็ตที่เลือกใช้ด้วย จะกันฝุ่นระดับไหน กันกลิ่นกันควัน รวมถึงกันละอองสีสารเคมีต่างๆ ระดับไหน ก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อุปกรณ์ของผมนะครับ ผมยืมมารีวิว รู้สึกจะเป็น อุปกรณ์หน้ากากในคลิปรีวิวของผมไม่กี่รุ่นที่ มีนะครับ ผมมีใช้ของ Scott สาม เอ็ม อยู่ส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้ากากแบบอื่นที่ทางยุทธวิธีทางแบบเจ้าหน้าที่ทหารหรือว่าหน่วยรบพิเศษเขาใช้กันนะครับ ที่เคยรีวิวไปบ้างแล้ว ยืมมาหมดเลย แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ Scott สาม เอ็ม อยู่นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ TW นะครับ จากญี่ปุ่นเหรอมั้ง เนี่ยถุงมาแบบนี้เลยนะครับ ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ประมาณปลายปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยนะ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ โอเค ถุงก็จะมาแบบนี้นะครับ รหัสเขาจะบอกว่าเป็น ที ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง C เอ่อ เอส ซี สแลช เอช บี ไซส์ M Black นะครับ สีดำ นี่นะครับ บริษัทคืออะไรนะ Shigematsu Works and Company Limited นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บถุงให้ด้วย ราคากับลิงก์ผมให้ใต้คลิปนะครับ ผมไม่ทราบราคาตอนรีวิวนี้นะ นี่ก็จะเป็น กลักหรือว่าตลับกรองนะครับ ก็คือเป็นฟิลเตอร์นั่นแหละนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ใครดูเรื่อง The Last of Us นะครับ หรือว่าเล่นเกม The Last of Us จะเห็นตัวละคร ทั้งตัวละครหลัก แล้วก็ตัวละคร เอ็น พี ซี หรือว่าคนอื่นๆ ใส่หน้ากากลักษณะนี้เยอะ แต่นั้นเป็นแบบ full mask ก็คือหุ้มหมดเลยทั้งตาทั้งอะไรนะครับ อันนี้เป็นแค่ half หรือว่าเป็น compact คือปิดเฉพาะปากกับจมูกเท่านั้น ตาหูหัวอะไรนี้ไม่ได้ไม่ได้บล็อกไว้นะครับ ในนี้จะมีคู่มือแนะนำเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนว่าจะมี ตัวตลับให้เลือกใช้หลายแบบ จะเป็นแบบที่เป็นกรองฝุ่นทั่วๆไปนะครับ เป็นสารเคมีต่างๆ เป็นยาฆ่าแมลงหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับ แล้วแต่ ระดับความรุนแรงของการใช้งานนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ก็จะเป็นลักษณะคือ เป็นหน้ากากที่ปิดครอบระหว่างจมูกกับปากนะครับ ปิดแค่ตรงหน้าตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะมี insert วิดีโอหรือว่าภาพนะครับ ตอนใส่ให้ดูด้วยว่าเออใส่แล้วเป็นแบบนี้ แต่ผมจะพยายามกั้นหายใจนะครับ เพราะว่าหน้ากากนี้เป็นของใช้ส่วนตัว personal equipment protection นะครับอ่า P อะไรนะ personal protection equipment พี พี อี เออ นึกอยู่นึกไม่ออกนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ บอกว่าเป็น แอล อาร์ หนึ่ง แอล อาร์ สอง อะไรของเขาไม่รู้นะครับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะเป็นปีหรือว่าเป็น มาตรฐานของเขานะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย เพียงแต่ตอนนี้จะมีเดือนผลิตนะครับ ศูนย์ห้า สองพันยี่สิบสี่ เดือนผลิตหรือว่ามันหมดอายุก็ไม่รู้ แต่เดาว่าน่าจะเป็นเดือนผลิตนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่าเป็นตัว T กับ W นะครับ แล้วก็จะบอกเป็น อ่า ทู วัน S C S C X S อะไรเงี้ย รองรับอะไรของเขาบ้าง ด้านข้างตรงนี้จะเป็นวาล์วนะครับ ซึ่งเป็นวาล์วจะมี O-ring เป็นยางนะครับสำหรับซีล แล้วก็จะมีตัว blow valve ซึ่งอันเนี้ยออกแบบมาคือเวลาเราหายใจออกนะครับ อากาศมันจะออกได้นะครับ ผ่านฟิลเตอร์นี่แหละ พ่น พ่นออกทางช่องข้างบนหรือว่าทางวาล์ว แต่เวลาหายใจเข้าเนี่ย มันจะผ่านฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ เข้าไปแล้วมันจะผ่านวาล์วแล้วเนี่ย หายใจเข้าได้ต้องผ่านฟิลเตอร์นี้ แต่หายใจออกเนี่ยมันออกทิ้งเลยนะ จะออกข้างจะออกล่างก็แล้วแต่เขาจะออกแบบมา ซึ่งก็จะเป็นการระบายความร้อนแล้วก็ไอระเหยจากการหายใจของเราออกนะครับ ลักษณะของตัว housing case ก็จะมีปีกแบบนี้ออกมาด้วยนะครับผม ส่วนสายรัดนะครับ ก็จะเป็นอีลาสติกยืดสีฟ้าแถบขาวแบบนี้ ด้านบนนี้คล้องกับศีรษะนะครับ ด้านบนตรงท้ายทอยกับศีรษะ ส่วนด้านล่างนี้คล้องกับบริเวณคอนะครับ ก็จะปรับความกว้างแบบนี้ได้ด้วยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัว Quick Release คือบีบแบบนี้นะครับ แล้วดึงออก มันก็จะมีตัวตัวปลดเร็วนะครับ ซึ่งบีบอย่างเงี้ยต้องถึงระดับหนึ่งนะ มันถึงจะออกแบบนี้นะครับ ของ Scott สาม เอ็ม จะใช้เกี่ยว อันนี้เป็น Buckle ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอนาคตบีบเยอะๆ ขามันจะหักแล้วมันจะล็อกอยู่ไหม ไม่รู้นะครับ แต่พลาสติกทำออกมาได้ดีนะครับ เออ มีความยืดหยุ่นแล้วก็คุณภาพดูดีอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบปรับเร็วเหมือนหน้ากากที่ใช้ในเครื่องบิน ซึ่งเขาบอกว่าเอามาครอบจมูกกับปากใช่ไหมครับ แล้วดึงสายรัดให้แน่นน่ะ ถ้าใครขึ้นเครื่องบินเขาจะมีสาธิตวิธีการใช้งานหน้ากากออกซิเจนนะครับสำหรับการ landing ฉุกเฉินหรือว่า turbulence นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศภายในห้องโดยสารแบบรวดเร็ว เราก็สามารถจะดึงเพื่อขยายความยาวนะครับ หรือว่าดึงเพื่อลดความยาวให้กระชับกับคอเราเพื่อป้องกันการเขย่า โอเค ตัวตลับตรงนี้ผมขออนุญาตแกะออกมาเพื่อประกอบให้ดูนะครับ ข้างหลังตรงนี้จะมีภาษาญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ว่าคืออะไรบ้าง แล้วก็จะบอกว่าเป็น เอ็กซ์ ทู ก็คือเป็นประเภทหรือว่าเป็นรหัสเบอร์ของตัวตลับ มีช่อง intake ก็คือเป็นช่องอากาศเข้านะครับ แล้วก็ด้านนี้น่าจะเป็น outtake ก็คือเป็นอากาศออกนะ เวลาเราใส่เข้าไปก็หันตัวด้านหน้าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ให้ตรงกันแล้วก็ดัน เราจะเห็นว่าบริเวณของตัวอุปกรณ์นะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ จะมีเป็นเหมือนคลีบขึ้นมาสามคลีบเนาะ แล้วจะมีเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะ เป็นเยื่อขาวๆอยู่ข้างใน ซึ่งอันเนี้ย ถ้าทุบออกมาน่าจะทุบได้แต่มันแกะไม่ได้นะ เพราะเขาต้องการจะขายอุปกรณ์เขาอะนะ เขาคงไม่แกะให้ดู แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นปีกขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นเดือยบังคับที่เป็นวาล์วนะครับ ซึ่งถ้าลองหงายดูด้านในเราจะเห็นว่า เขาจะมีวาล์ว intake กับ outtake ด้านบนเนี่ยเป็นวาล์วออกนะครับ เวลาเราหายใจออกอากาศจะโดนดันจากฝั่งนี้ ออกมาข้างนอกแล้วผ่านรูทางนี้ลงนะครับ หรือว่าจะออกด้านข้างก็ตาม ส่วน intake คือหายใจเข้าเนี่ยอากาศจะผ่านตลับนี้ นะครับ เข้าไปทางวาล์วแล้วก็จะถูกสูดเข้าทางด้านล่างนะครับ ทางปากแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่กรองอากาศที่มีฝุ่นมลภาวะ หรือว่าสารเคมีอะไรก็ตามขึ้นอยู่กับตลับที่ใช้ ส่วนการติดตั้งนะครับ ก็คือเอาตัว bayonet lug แบบนี้นะครับ วางลงไปให้ขัดกับร่องนะครับแบบนี้ สุดแล้วนะครับ แล้วก็บิดนะครับ มันก็จะล็อก ถือว่าแน่นหนามากเหมือนกันนะครับ คือผมรู้สึกถึงคุณภาพของวัสดุเลยเป็นพลาสติก เอ บี เอส พลาสติกที่คุณภาพดีนะครับ เวลาติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะ สามารถที่จะอยู่เลยนะครับ แน่นเลยนะ เวลาจะเก็บออกหรือว่าจะเปลี่ยนนะครับ เก่าแล้วเต็มตันแล้วก็จับแล้วบิด แบบนี้นะครับ แล้วก็นำตัว ตลับกรองหรือฟิลเตอร์เนี่ยออกทิ้งกำจัดนะครับ ส่วนไอเนี้ย ไอคลิปเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาทำไว้ทำไมไว้ น่าจะเป็น <coughs> อะไรสักอย่างนะครับ ดันอะไรได้ไหมวะ อ๋อ ยกยกขึ้นแบบนี้คือยกอะไรวะ ง้างแบบนี้ น่าจะเป็นการถอดประกอบหรืออะไรไม่รู้นะครับ <coughs> เนี่ยดันลง ดันขึ้นดันลง ไม่รู้ มียกได้ด้วยเว้ย <coughs> น่าจะเป็นตัวประคองอะไรสักอย่างนะครับ ข้างบน ผมก็ไม่รู้เพราะว่าในคู่มือเนี่ย ผมหาข้อมูลอยู่มัน คลีบอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ ภาษาญี่ปุ่น เนี่ยตลับมีหลายแบบด้วย วิธีใช้ก็ไม่ค่อยมีรูปอะไรเลย นี่นะ เนี่ยครับ ใส่ กดบีบ เนี่ย มันแปลว่าอะไรวะ ดันไปข้างหน้าดึงถอยหลัง น่าจะเป็นการปรับเปิดปิดวาล์วหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ ข้างใน นี่จะมีแก๊ปวิธีล็อกอะไรของเขาอยู่นะครับ นี่วิธีใส่ใช้งานคือถ้าไม่ล็อกก็คือผิดนะครับ ถ้าล็อกแล้วก็คือถูก น่าจะเป็นตัว release release แรงดันนะครับ ด้านไหน ดัน ดันขึ้นมาข้างบน แบบนี้นะครับ ดันสองข้างลงไปข้างล่าง ก็จะเป็นตัว ซีลวาล์วคือถ้าผมดันขึ้นมาข้างบนเนี่ย จะสังเกตดูว่าไอ้ตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะถูก ดันเลย มันจะ มันจะนั่นไม่ได้นะครับ มันจะเปิดไม่ได้นะ ซีลปิดเลยเห็นไหม ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผมดึงไอเนี้ย สีฟ้าเนี่ยลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ปุ๊บสองข้างเนี่ย ตัวซีลมันจะกระพือได้ มันจะเป็นยางแบบนี้นะครับ เปิดออกมา คือคล้ายๆกับว่าตัดการทำงานของไอ ไอตัวฟิลเตอร์เนี้ยนะครับ คือไม่ให้มันทำงานว่างั้นเถอะเนี่ยถ้ายกขึ้นปุ๊บฟิลเตอร์มันจะมาติดกัน แต่ถ้าดันลงมันจะ เปิดออกนะครับอ้าออกนะครับผมทำส้นตีนอะไรให้มันเสียหายหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไปใหม่ไม่เป็นไรอ่ะเรียบร้อยนะครับ รอดตัวไปนี่ลงลงข้างล่างก็คือวาล์วก็จะใช้งานได้เวลาหายใจเข้าออกมันก็จะกระพือเข้าออกนะครับ แต่ถ้าเกิดดันขึ้นพวกนี้ มันก็จะเป็นการซีลปิดเลย ไม่ให้ฟิลเตอร์มันทำการกรองนะครับ ก็อยู่ที่เราใช้งานว่าเราจะใช้งานลักษณะไหนแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะมันก็จะล็อกอยู่แล้ว นี่คือหน้ากากนะครับ ส่วนบริเวณที่สัมผัสกับหน้าก็จะเป็นยางนุ่มๆเลยนะครับ ซีลสนิทมากๆแน่ๆนะ เพราะว่ามันไม่กดกับหน้าไม่เจ็บนะครับ แล้วก็หายใจได้ ก็น่าจะใช้กรองฝุ่นนะครับ กรองสารเคมีประเภทสีอะไรพวกนี้ได้อยู่ที่ตลับ ที่เราเลือกใช้นะครับ นี่คือ TW หน้ากากสำหรับสุขภาพนะครับ ใช้งานนะครับ ตามนี้เราเจอกันใหม่ที่สดหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.